ลมไนโตรเจนหรือว่าลมธรรมดานะครับผมแตกต่างกันยังไงนะครับมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับเรามาดูกันครับปกตินะครับเวลาเราเติมลมในปั๊มเนี่ยนะครับก็จะมีส่วนผสมของไนโตรเจนนะครับถึง 78% แล้วก็มีส่วนผสมของน้ำนะครับ 1% นะครับข้อดีของการเติมลมธรรมดานะครับผมเราก็สามารถหาเติมได้ง่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นในปั๊มนะครับหรือว่าในร้านที่รับซ่อมรถเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นลมธรรมดาทั่วไป ง่ายต่อการเช็คลมบ่อยๆ ข้อเสียนะครับของสำหรับลมธรรมดานะครับผมก็คือตรงนี้เราจะต้องเช็คบ่อยๆหน่อยนะครับผมเวลาเราเดินทางไกลนะครับผมซึ่งมันจะมีการขยายตัวนะครับเมื่อเกิดความร้อนนะครับวิ่งระยะทางไกลๆนะครับผมก็แนะนำว่าให้เช็คลมยางบ่อยๆนะครับลมธรรมดานะครับผมก็เหมาะสำหรับรถทั่วไปนะครับผมที่มีการปรับเพิ่มปรับลดนะครับของลมยางบ่อยๆนะครับลมยางไนโตรเจนเนี่ยนะครับจะมีไนโตรเจนเป็นส่วนผสม 93% นะครับข้อดีนะครับของการเติมลมยางไนโตรเจนนะครับผมก็คือไนโตรเจนเนี่ยเขาจะไม่ได้ขยายตัวนะครับยางเราเนี่ยนะครับก็จะสามารถวิ่งในระยะทางไกลๆได้นะครับไม่ทำให้ยางร้อนนะครับแล้วก็ลดการเกิดระเบิดขึ้นได้ครับอีกอย่างนะครับก็คือไนโตรเจนเนี่ยนะครับเขาจะไม่ได้ติดไฟนะครับมีความเสถียรนะครับไม่ต้องคอยไปเช็คลมบ่อยๆนะครับส่วนข้อเสียนะครับสำหรับการเติมลมยางไนโตรเจนนะครับก็คือหาที่เติมยากจะมีเฉพาะร้านยางใหญ่ๆเท่านั้นนะครับผมแล้วก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายนะครับในการเปลี่ยนลมยางปกติมาเป็นลมยางไนโตรเจนตรงนี้ด้วย ก็จะเหมาะกับรถนะครับที่ไม่ต้องการปรับเพิ่มลดลมยางบ่อยๆ สะดวกสบายสำหรับคนที่มีที่เติมใกล้บ้านอันนี้นะเหมาะสมนะครับหากใครนะครับที่มีข้อสงสัยนะครับเกี่ยวกับรถยนต์นะครับก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ
ล่าสุดเนี่ยอิงจะบอกว่าทุกคนสามารถเอารถทิ้งไว้ที่บ้านแล้วเรียกกริ๊งกริ๊งกริ๊งให้เขามาเปลี่ยนยางให้ที่หน้าบ้านได้เลยนะคะ
ครับผม
โอ้ง่ายมากจะมาแชร์ให้ฟังค่ะ คือเขารับบริการถึงหน้าบ้านเลยนะคะทำให้ ใครที่ไม่รู้เนี่ยว่าจะเปลี่ยนยางที่ไหนดีเนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ เตรียมพร้อมสำหรับทุกการขับขี่แบบที่ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปที่ร้านเปลี่ยนยางนะคะ ให้สวัสดีจิ๊บจิ๊บนี่ชื่อน่ารักมาก สวัสดีจิ๊บจิ๊บค่ะเขาจะไปช่วยคุณเปลี่ยนยางให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ แล้วก็ทีมงานเนี่ยก็เป็นทีมงานมืออาชีพด้วย และที่สำคัญนอกจากเปลี่ยนยางแล้วจะฟรีด้วยค่ะ
ครับ
กับบริการตรวจเช็คสภาพรถให้ถึง 27 รายการเลย ดังนั้นใครที่สนใจอยากเปลี่ยนยางแบบง่ายๆ จอดรถไว้ที่บ้านให้คนมา service คุณที่บ้านเลยนะคะ ก็ @HIJIB หรือว่า @HiJib นะคะ ก็โทรก็ได้นะ 063 342 1111 ง่ายสะดวกรวดเร็ว แล้วก็ได้บริการเช็ครถ 27 รายการด้วย
สวัสดีจิ๊บจิ๊บ
ใช่ บริการสวัสดีจิ๊บจิ๊บหรือว่า Hi Hi Jib นั่นเอง
ครับผม
@HiJib นะคะ
ครับ